สวัสดีครับพี่น้องครับพบปะครับช่วงพายุเข้านะครับ หลังจากพายุเข้าก็ด้านหลังนี่แหละครับ พี่น้องเบิ่ง เขาเนาะ ล่มแล้วครับพี่น้องเขาหอมมะลิทุ่งกุลาเฮา ส่วนเขาเจ้าเกี่ยวข้าวดอก็ผ่านพ้นไปครับช่วงพายุ บ่ได้มาเนาะเกี่ยวข้าวดอพอดีเหมาะ เกี่ยวไปขายเกี่ยวตากแดดก็ดีครับว่ามันหมดฝนแล้วครับยังบ่ทันหมด ยังมีพายุหลงมาอยู่ครับพี่น้องโอ้ยคักเลยนะ ฟังนี่ครับเนี่ยข้าวดอก็สิประมาณนี้ครับเหลือแต่ตอฟางแล้วครับ ส่วนเป็นข้าวเจ้าใหญ่นี่นะครับ ข้าวเจ้าใหญ่กับข้าวเหนียวครับที่เฮ็ดไว้ ข้างกันแท้นะครับข้าวที่งามๆนี่ก็ล่มล่มแห้งกอไผ่ยังยังยังหักเนาะครับกอไผ่ที่ว่า กอไผ่ทนทนรูล่มนี่ครับยังหัก หนึ่ง แต่ว่าฮวงนี่หลายอยู่ครับพี่น้อง ยัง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 พ่นน้ำอยู่ฮวง ยังถือว่าดีอยู่ฮวงเขา เกี่ยวไปตากเกี่ยวไปขายครับส่วนหนึ่งเป็นข้าวพันธุ์เป็นข้าวปลูก ขายข้าวสด ขายข้าวแห้ง ขายข้าวสารนะครับมีสาม สามแบบครับแต่ว่าคันถ้าอากาศดีก็สิได้ตากหลายครับถ้าเป็นแบบนี้ คันถ้าอากาศบ่ดีคือฟ้าฝนบ่ออกพายุเข้าอยู่บ่เซาจั่งซี้ก็จะต้องขายเป็นข้าวเปลือกแบบนี้นะครับ เพราะว่าโรงสีใหญ่เพิ่นสิมีโรงอบเนาะครับโรงอบ เขาก็จะบ่เสียหายหลายแต่ว่าเรา โรงสีน้อยบ้านเราต้องตาก ใช้ แรงงานคนตากก่อนครับแล้วก็จั่ง เอาไปสีเป็นข้าวสารนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ช่วง พายุเข้า